เต็มปากเต็มคำเลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้องคะ เหนื่อยๆมานะคะทานอะไรก็อร่อยค่ะ ท่านใดที่คิดถึงน้องอันนาวันนี้น้องมาแล้วนะคะยกมือไหว้สวัสดีตั้งแต่มาถึงร้านเลยค่ะยายใหม่ไม่ได้เจอน้องอันนานานนะคะดูตัวสูงขึ้นมากเลยค่ะแต่ว่าความน่ารักก็ยังเหมือนเดิมนะคะ Ça va? Bonjour. Nature, c'est ça? Merci beaucoup. Merci, au revoir.
Et les vacances,
Oui,
c'était bien?
c'était bien, c'était bien, ça y est.
C'était bien. Et à maman, ça va?
Ça va bien, merci beaucoup.
Ah, tant mieux.
Ça passe très vite, hein?
Eh, eh oui, ça passe vite. Eh ben, c'est bien. Au revoir, à bientôt.
Merci, à bientôt, au revoir. แล้วก็มีอีกคนนึงนะคะที่หลายท่านถามหานั่นก็คือสุดหล่อค่ะวันนี้นะคะสุดหล่อมาพร้อมกับโทรศัพท์เครื่องใหม่ค่ะดูสวยงามสวยงามกับพี่น้องคะกำลังโทรกับใครอยู่ไหมคะโทรกับสาวไทยค่ะโทรกับสาวไทยอยู่นะคะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าเป็นเพื่อนกันหรือว่าเป็นแฟนกันหรืออะไรยังไงก็ไม่ทราบได้นะคะสุดหล่อบอกว่าไปเที่ยวเมืองไทยมาค่ะเมื่อเดือนเมื่อเดือนหนึ่งเดือนก่อนยายไหมกลับเมืองไทยค่ะก็คือเดือนกรกฎาสิงหาก็คือเดือนเดือนมิถุนายนนะคะบอกว่าไปเที่ยวหนึ่งเดือนนะคะไปหลายที่มากแล้วก็ชอบเมืองไทยมากๆค่ะแล้วก็สุดหล่อบอกว่าจะกลับไปเที่ยวเมืองไทยอีกครั้งในเดือนมกราคมค่ะครั้งนี้ก็จะไปหลายเดือนหน่อยแสดงว่าสุดหล่อติดใจเมืองไทยเข้าแล้วนะคะ C'est parti juillet août.
Je,
Juillet, euh, trois juillet, je reviens le quatorze août.
je sais, j'ai vu tes vidéos.
Oui, mais tu parti avant moi?
Oui,
Ah, d'accord, c'est presque le même temps.
mais j'y retourne au mois de janvier. Mais je resterai plus longtemps. Je vais essayer de trouver un, tra- un travail en Thaïlande.
D'accord.
Et là, je pourrais voir mes amis et leur faire découvrir la cuisine française.
D'accord.
J'ai vu un peu la mer. J'ai vu, euh, je me rappelle plus trop des noms, euh, la rivière Kwai. On est allé dans les montagnes,
Ah, oui, d'accord.
mais je suis resté à Bangkok euh, principalement. C'est bien la Thaïlande.
D'accord, c'est c'est bien, c'est bien, oui, c'est bien. Oui, d'accord, pas de problème. Ça va? Ça va?
Ciao.
เจ้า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  เป็นผักใส่กับหูหมูนะคะเป็นส้มผักหูหมูค่ะ เคยทานกันไหมคะพี่น้องคะ อืมกรุบกรับกรุบกรับ ยังไม่ทำขวดเบ้อเร่อเลยค่ะ ใส่หูหมูด้วยนะคะ ลองไปเห็ดรับประทานเด้อจ้าเป็นตาแซ่บ น้ำลงไปหน่อยนึง หูหมูไปต้มก่อนนะคะ ต้มให้สุกก่อนแล้วก็มาคั้นใส่กับผักค่ะใส่ต้นหอมกะหล่ำ ชิ้นเบ้อเร่อเบ้อร่าเต็มปากเต็มคำเลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้องคะ เหนื่อยๆมานะคะทานอะไรก็อร่อยค่ะ มาทานข้าวด้วยกันค่ะ ข้าวเช้าข้าวเที่ยงข้าวเย็นนะคะ รวมอยู่ในมื้อเดียวกันค่ะ นี่พี่น้องคะเคยทานนี่ไหมคะ ส้มผักใส่กับหูหมู อยากนำเสนอค่ะ แซ่บแซ่บ อืมยังไม่เห็นในช่อง YouTube นะคะ เขาทานส้มเท้าวัวกันนะคะยายไหมก็ได้อยากทานค่ะ ไม่มีเท้าวัวแล้วก็ใส่หูหมูแทนค่ะ อร่อยเหมือนกันนะคะ เผลอๆอร่อยมากกว่าเท้าวัวอีกนะคะ พี่น้องคะ เปรี้ยวพอดีพอดีสองวันค่ะ นี่อาหารยายไหมขึ้นหน่อยแท้ มาชิม นี่ กับแจวนี่ค่ะโอ้ยโทษทีเสียงดัง แจวมาจ้ำนะคะ อันนี้ไอ้บุญถึง เป็นคนจัดใส่จานให้ยายไหมนะคะ อันนี้ Blackberry ค่ะ ที่ไปเก็บข้างทางนะคะ แล้วก็ลูก fig ที่ซื้อมาจากตลาดค่ะ ซื้อมาหนึ่งกิโลนะคะ โลละแปดยูโรเก้าศูนย์รับประทานยายไหมขอพูดอะไรหน่อยนึงนะคะ พี่น้องคะยายไหมมีความรู้สึกว่าตั้งแต่มาขายของตั้งแต่เสาร์เสาร์ที่แล้วนะคะ ยายไหมเจอคนสำคัญนะคะ ที่ไม่ได้เจอนานค่ะ นั่นก็คือลูกค้าเสียงหล่อนะคะ ที่ว่าเอาแยมมาให้ยายไหมนั่นแหละค่ะ หายไปนานนะคะ เจอเมื่อเสาร์ที่แล้วค่ะ แล้วก็เจอคุณตานะคะแกหายไปประมาณสัก สามสี่ เดือนได้นะคะยายไหมก็เป็นห่วงนะคะ ว่าคุณตาเป็นอะไรหรือเปล่าเพราะว่าหายไปนานนะคะ ก็ถามหานะคะว่าสุดหล่อหายไปไหนนะคะยายไหมก็ไม่เจอเหมือนกันค่ะ ไม่เจอมาเป็นเกือบครึ่งปีนะคะ นี่มาแบบมาคุยกับเพื่อนสาวนะคะ พี่น้องขาเป็นเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนสาวอะไรยังไงยายไหมก็ไม่ทราบนะคะ
Nika.
บุญถึง ทานอาหารไอ้ไอ้บุญถึงทานเบอร์เกอร์ไปแล้วนะคะ กับอีหลา นี่ แกก็เลยมาทานเป็นเพื่อนยายไหมค่ะก็ยายไหมเหงานะคะ ว้าแซ่บคักแซ่บแน่แต่อันส้มผัก ใส่หูหมูนี่ไหม น้องคะลองดูนะคะ ป๊าป๊า มันถึงสายเลยค่ะมันถึงรีบใส่หัวเลยค่ะ ยังไม่ซื้อหูหมูมาหกหูนะคะ มาวางอยู่บนโต๊ะยังไม่ได้เอาเข้าตู้เย็นนะคะอีหลาเดินมาเห็นร้องกรี๊ดเลยยังไม่ตกใจ กลัวหูหมูค่ะพี่น้องค่ะก็เป็นตะย่านนี่ดีแหละบ้านผู้เบิงสิพี่น้องค่ะ บ้านแบบนี้แหละค่ะบ้านอยู่หกหูนะคะ
Figues, des mûres, du melon.
ลูก เบลอเลย
Quand même. Un melon, c'est mon fruit préféré.
อืม
Et mais c'est le durian. <laughs>
ทุเรียน อืม ลูกค้าที่หายหน้าหายตาไปตั้งดุน ไปตั้งนานนะคะมาเจอ เจอกันแล้วค่ะ ดีใจ เจอตัว รู้ว่าสบายดีก็ดีใจค่ะ อืม ยังไม่แบ่ง Blackberry ให้น้องเขาด้วยค่ะ ยังไม่เอาไปกล่องนึงเต็มกล่องเลย ว่าจะไปนั่งทานเล่นนะคะ ระหว่างที่ลูกค้ายังไม่เข้าร้าน น้องบอก เก็บมาจากไสพะนะ เก็บมาจากไหนทำไมเยอะจัง มีทุกหย่อมหญ้าค่ะ เดินไปไหนก็เจอนะคะ Blackberry สงสัยน้องไม่รู้จัก ไม่รู้จักต้นนะคะ ไม่ได้สังเกตน่ะ แต่ยายไหมเป็นคน <laughs> ตาหากิน มองไปเดินไปไหนก็ต้องมองซ้ายมองขวา แซ่บ ปะปีซื้อให้อีหลาค่ะ ซื้อขนม
Il est rentré, il est rentré dans la boulangerie pour acheter du pain. Il est ressorti avec le gâteau, <laughs> il a oublié le pain.
เมื่อเช้านี้คุณปู่โทรให้บุญถึงไปรับนะคะ ไปรับพาไปซื้อเค้กพาไปซื้อขนมปัง ออกมาลืมขนมปังพี่น้องคะ ลืมสิ่งสำคัญ ทีนี้ไอ้บุญถึงก็เลยไปซื้อให้ใหม่ค่ะ
อืมขอบคุณครับ อืม
โอ้ คือคือสมหูหมูเนี่ย คือพี่น้องคะ
Très bon.
อืม ทานข้าวเสร็จว่าจะนอนพักผ่อนสักหน่อย อีลาบอกว่าแม่แม่พาหนูไปหาซื้อของมาทำเค้กหน่อย หนูอยากทำเค้กหน้า Blackberry ยายแม่ก็เลยบอกไปไปลูกไป นะคะ พี่น้องคะความสุขของลูกก็คือความสุขของแม่ค่ะ แถมแม่ก็จะได้อิ่มท้องด้วยนะคะ
ออกมาเล่าเพิ่มเติมในคลิปวิดีโอแล้วนะคะ โดยทนายค่ะได้กล่าวในคลิปวิดีโอว่าอดีตนางเอก
แอนแอนแอนเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นเค้ก Blackberry ที่น่าทานมากเลยนะคะ
Qui éventuellement
Qui seront reçus demain.
Par rapport à la présidentielle, donc ne bondit pas en termes de clarification du paysage politique.
แม่ล้างยัง โอ้ล้างแล้ว
Dominique Marie Le Pen se dérange pas trop de voir rétablir, on va pas faire de la météo dire, après ces appels de la mobilisation, une partie de l'électorat du Rassemblement national du reste, dire on a voté mais on n'a peut-être pas le sentiment d'être entendu. Est-ce qu'il y a quelque chose là qui ressemble à une météo un peu inquiétante sur le front social?
Pour l'instant, on a dit dans cette émission, on pas vraiment, on est toujours sur une pression modérée. L'après de septembre, l'après-rentrée, il ne se passe absolument rien. Là,
แคลิน กินข้าวยัง พูดผิด กินปลายัง กินปลายัง ใครสวยนอนลง นาน ดูอีก ขนฟูพี่น้องคะดู นางดีใจค่ะ นางดีใจที่เจออากาศร้อนนะคะ ไปไหน นอนอีกละ โอ้จักสิลุกเฮ็ดหยังเนาะ ลุกเราก็นอน ลุกเราก็นอน กระเทือนหายก็นอนลงไปแล้วเป็นหยัง สิลุกให้เมื่อยเฮ็ดหยังพุ่น ดูขนพี่น้องคะขนฟู ขนคือฟูแถว่า ขนคือฟูแถว่า ฝนคือขนคือฟูแถว่า นอนมาเนี่ย นอนนั่น จักสิลุกเฮ็ดหยัง โอ้ยเนาะ